ผมเริ่มทำมันเส้นสะอาดมาตั้งแต่ปลายปี 2540 นะครับก็พัฒนาเครื่องจักรมาเรื่อยฮะนะครับเพราะว่าทำไปแล้วก็เจอปัญหานะครับเจอปัญหาแล้วก็แก้ไปแก้ไปแก้ไปนะครับจนถึงปัจจุบันนะฮะ เครื่องของเราเนี่ยฮะ เราพัฒนามาหลายชุดนะครับ แรกๆมันก็มีปัญหาครับออกไม่เกลี้ยงบ้างนะครับ ยังมีเศษนู่นเศษนี่ติดไปเยอะบ้างอะไรเยอะบ้างนะครับจนเดี๋ยวนี้ฮะ เราแก้ปัญหาพวกนั้นได้หมดทุกตัวนะครับเครื่องชุดแรกผมก็ใช้ระบบคล้ายๆลงแป้งฮะระบบหมุนหมุนหมุนออกไปเนี่ยนะครับ มันช้าครับสะอาดจริงครับแต่มันก็ช้านะครับดูที่แรกก็ดูว่าสะอาดนะครับ แต่เอาจริงๆเนี่ยมันก็ไม่สะอาดตามที่เราต้องการนะครับก็เลยเกิดไอเดียครับชุดที่2เราขึ้นมานะครับชุดที่2ขึ้นมาเนี่ยเราจะเป็นสายพานลากขึ้นไปแล้วผ่านตะแกรงชุดเดียว นะครับ ก็ใช้อยู่ฮะ ใช้อยู่ได้สักครึ่งปี นะครับใช้ครึ่งปีก็เกิดปัญหานะครับว่า อ้อยราคาถูก อ้อยราคาถูกนะครับ ไร่อ้อยก็หันกลับมาทำมาปลูกมันกันเยอะขึ้นนะครับเราไปเจอดินเหนียว พอเจอดินเหนียว เรามีปัญหาเขาร่อนไม่เคยออก ตะแกรงชุด2เราเนี่ยมันมีปัญหาร่อนไม่ออก แล้วก็ไปนั่งดูเอ๊ะมันทำร่อนไม่ออกอ๋อมันสั้นเกินไปแล้วก็ปรับใหม่ครับปรับจากร่อนมาเป็นชุดที่3ก็เกิดขึ้นมานะครับก็คือร่อนผ่านตะแกรงชุดแรกเสร็จมาผ่านตะแกรงชุดที่2อีกรอบหนึ่งให้มันยาวขึ้น นะครับ ก็ได้ผลครับ นะได้ผล ก็ใช้อยู่หลายปีนะครับก็ พัฒนาขึ้นมาชุดที่4อีกนะครับ อยู่โรงงานเก่า ชุดนั้นแล้วก็ เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับแต่ว่ามันจะร่อนเร็วๆขึ้นนะครับ แล้วมีเครื่องโม่อยู่นั้นในตัวเสร็จนะครับชุดนั้นก็ใช้งานอยู่นะครับอยู่โรงงานเก่ามาชุดนี้ฮะ เป็น ชุดสุดท้ายชุดล่าสุดและชุดที่5นะครับ ก็ระบบเหมือนกันหมดแต่ตรงนี้เราเพิ่มระบบก็คัดเอาหินออกได้ด้วยฮะ นะ ซึ่งที่อื่นจะไม่มีฮะมีที่นี่ที่เดียวนะครับเราสามารถดึงหินออกมาได้นะครับและกระบวนการทั้งหมดก็จะเหมือนโรงงานเก่าก็คือลงร่อนผ่าน2ชุดและ2ช่วงแล้วก็ ไปเข้าเครื่องโม่ เหมือนกับโรงงานทั่วๆไปครับผม ลานมันของเราครับ นะครับเรารับมันสำปะหลังจากเกษตรกรในเขตพื้นที่นะครับใกล้ๆนะครับแล้วก็ห่างออกไปอย่างเช่นอำเภอเมืองนะครับอำเภอเมืองอำเภอด่านมะขามเตี้ยไทรโยค ทองพระภูมิ สังขะนะครับแล้วก็อำเภอเมืองบางส่วนนะฮะ เข้ามาที่นี่นะครับ และกระบวนการของเราหัวมันเข้ามาแล้วนะครับเราจะมาผ่าน ชุดร่อนทำความสะอาดนะครับ นะฮะ ตะแกรงชุดแรกที่ท่านเห็น เอาไว้ร่อนดินทรายออก กับหินครับ เพราะหินนะครับมันเป็นปัญหามากกับเครื่องจักรนะครับ เราเอามันออกได้ครับนะฮะโดยผ่านกระบวนการของเรานะครับหลังจากแล้วก็ผ่านตะแกรงที่2ตะแกรงที่2เพื่อ เอาหนวดนะครับพวกเศษหนวดพวกรากพวกหญ้าออกไปนะครับเพื่อลดเยื่อใยนะครับเพื่อให้ได้มันเส้นที่มีหัวมันที่มีคุณภาพเพื่อจะเป็นเส้นสะอาดต่อไปครับ มันเส้นที่เราผลิตได้นะครับ คุณภาพจะดีกว่าที่อื่นตรงที่ สิ่งเจือปนของเราจะน้อยครับนะฮะน้อยมากๆนะครับพวกเศษหินดินทรายเนี่ยติดเป็นน้อยมากนะครับแม้กระทั่งพวกเยื่อใยพวกเปลือกพวกหนวดที่เนี้ย ที่ไม่มีใครสามารถออกได้นะครับแต่เรา เอาออกมาได้ ส่วนหนึ่งครับ ออกมาได้ส่วนหนึ่งทำให้มันเส้นของเราเนี่ยคุณภาพดีฮะทำให้ โรงงานเอทานอลอาหารสัตว์นะครับ ทุกคนอยากได้หมดนะครับจนกระทั่งของเราไม่พอแบ่งขายฮะทุกวันนี้นะครับ เกษตรกรในบ้านเราเนี่ยพฤติกรรมการขุดหัวมันมันเปลี่ยนไป นะครับมันเปลี่ยนไปเมื่อก่อนเนี่ยครับเขาจะขุดหัวมันขึ้นมาแล้ว เขา <coughs> จะสับ หัวออกก่อนนะครับใส่เข่งแบกขึ้นรถนะครับแต่ปัจจุบันนี้ไม่ใช่ครับ เกษตรกรส่วนหนึ่งส่วนใหญ่ดีกว่าครับส่วนใหญ่นะครับ ถอนหัวมันขึ้นมาแล้วก็โยนขึ้นบนรถทั้งเงาทั้งหัวแล้วค่อยไปสับหัวออก ท่านลองนึกดูครับว่าสภาพดินทรายติดไปมากมายขนาดไหนนะครับถ้าเราไม่มีเครื่องร่อนชุดนี้ แย่ครับดินทรายจะโผล่ที่ต่างประเทศนะครับทำให้ขาดความเชื่อมั่นต่างประเทศเนี่ยจะซื้อเราน้อยลงปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นได้ชัด นะครับปีนี้ฮะปีที่ผ่านเราเห็นได้ชัดเพราะว่าพอมันของเพื่อนบ้านเราออกมา แทบจะหยุดซื้อมันเส้นของเราเลยเพราะว่า เราเคยมีประวัติศาสตร์เรื่องของสิ่งเจือปนนะฮะเมื่อก่อนนี้เราเคยส่งสหภาพยุโรปอยู่ปีนึงค่า6 ล้านตันนะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ย เราไม่ส่งเขาแล้วนะครับเพราะว่าเรื่องของสิ่งเจือปนในหัวมันสำปะหลังนะครับก็อยากจะเชิญชวนผู้ประกอบการครับ นะฮะมาทำเลยครับก่อนที่ตลาดเรามันจะ สายเกินไปนะครับผู้ซื้อเริ่มมีปัญหาดูอย่างปีที่ผ่านไปเลยครับ ก็เพราะสิ่งเจือปนเนี่ยเรื่องคุณภาพของเราเนี่ยครับทำให้ผู้ซื้อเนี่ยเบนไปซื้อมันเพื่อนบ้านเราก็หมดนะครับจนมันเพื่อนบ้านเราหมดเมื่อไหร่ หมดปุ๊บค่อยหันมาซื้อของของเรานะครับซึ่งตรงนี้ฮะเป็นการบ่งชี้เลยนะครับว่า ถ้าเรายังขืนทำสองคุณภาพต่ำๆอยู่เนี่ย มีปัญหาแน่นอนนะครับมีปัญหาแน่นอนแล้วตอนนี้ คนซื้อนะครับคนจีนนะครับได้ส่งเสริม ให้ทางเวียดนาม ทางกัมพูชาทางลาวทางพม่าขยายพื้นที่ปลูกมันสำปะหลังออกไปนะครับถ้าเขาขยายจนพอ อีกหน่อยเราไม่ขายใครครับดูสภาพอย่าง น่าจะไปยังไปได้ดีนะครับยังไปได้ดีอยู่เพราะว่าดูสังเกตจากปีนี้ พืชแต่ละตัวนะพืชเศรษฐกิจทุกตัวไม่ว่าจะเป็นข้าว ข้าวโพดอ้อย นะครับแย่ทุกตัวเหลือมันสำปะหลังตัวเดียวนะครับเหลือมันสำปะหลังตัวเดียวนะฮะนะครับทำให้พื้นที่การปลูกในปีนี้ นะครับปีในฤดูกาลหน้าเนี่ย เพิ่มขึ้นอย่างมากมายนะครับตรงนี้ครับก็อยากจะให้พวกเราเนี่ยทำของคุณภาพนะครับเพื่อเราจะได้ขายกันได้ถ้าเราไม่ทำคุณภาพเราคงขายยากแน่นอนนะ